สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีกินแซ่บเด้อจ้า อากาศดีเมื่อนี้อากาศดี ตอนเช้าบ่มีแดดบ่มีหยังแต่ว่าบ่ายๆมาอากาศดีก็เลยพากันมาย่างเล่นจ้ะ มาย่างเล่นว่าสิพ้อหยังมาตามมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เป็นทุ่งหญ้ากว้างจ้าพี่น้องหม่องนี้ยังบ่เคยมาย่าง เลาะเล่นเบิ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้องเอาดอกไม้งามๆมาฝาก เอาอากาศดีๆมาให้เชยชม แดดแสบแดดนัวอยู่อังกฤษจ้า งามเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดงผักกูด จะว่ากินได้กินบ่ได้เด้อจ้าผักกูดนี่เบิ่งบ่ทันออกนำเขาจักเทื่ออยู่
The one you
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาผัดแต่มันหอยแซ่บแท้พี่น้อง เอานะ เอ๊ะแต่ว่าบ่มีขนเด้ คือจังเกลี้ยงดีแท้
Ow!
ลำต้นเกลี้ยงดีดีอ่อนอวยสวยอยู่ มันแม่นแนวกินได้บ่เนี่ย
Yes, it was. It was a bug on your booby.
โอ้ลมแห้ง
Yeah.
เป็นดงเลยจ้ะเป็นดงเลยมองเนี่ย ลมแห้งแห้ง เป็นดง ดอกอันนี้ก็งามงามดอกไม้ป่า อากาศก็ดีดอกไม้ก็งาม
What do you call stinging nettle?
Yeah.
ดงผักกูด
Yeah. You have quickly got the map. You are almost on time. Now, after this one we drive in, we will do
ดอกไม้งามๆพี่น้อง
whatever ice later on.
ดงตำแย่กับดงผักกูด
From Wednesday, Tuesday, I want to start the night. So maybe I can go
ปลาตำแย่หลายคักพี่น้อง งามคัก
3 days I will see you
อันนี้ไหมเนาะ อยากหูเด้ว่าผักกูดกินได้นี่ มันเป็นแนวไหนบ่กล้าเอาไปซิมจ้ะ แต่ว่างามหลายคักเป็นแต่ ผัดน้ำมันหอยแซ่บให้ งามบ่พี่น้อง
Blackberry.
Blackberry.
Blackberry's black.
อันนี้เป็นนันต้นแบล็คเบอร์รี่แม่จ้า เป็นแถวพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยมันออกหน่วยออกหมากเดี๋ยวเฮามาเก็บกัน อยู่ใกล้บ้านแต่ว่าเป็นตะบนหน่วยใหญ่ มันแย่งกันเกิดหลายมันก็หน่วยน้อยเนาะ เดี๋ยวหอดหญ้าหอดหญ้าวะหอดยามมันสิพามาเบิ่งว่ามันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ใหญ่บ่น้อยเฮาก็เก็บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ